ร่วมงานอายุวัฒนมงคล 45 ปี มหาพุทธาภิเษกเหรียญพลิกดวงรุ่นแรก เหรียญพลิกดวงรุ่นแรกเหนือโลก พระครูวินัยทรอนุชา พระอาจารย์พล อธิปัญโยนะวัดดานพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ
ยามดีมือสอบมือประกอบวันงาม ดิถีมงคลอลัมเลิศมือประเสริฐหงเฮืองงามอำนวยเข้า มงคล อลัมเลิศ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดดานพระอินทร์ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาในงานเสกเหรียญรุ่นแรก อายุวัฒนมงคล 45 ปี ของ พระอาจารย์พลอธิปัญโยครับ ที่วัดดานพระอินทร์นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนนี้นะครับที่ทางเข้าวัดนี่รถติดยาวเลยครับท่านผู้ชม เยอะมากครับ คนมาเยอะมากร่วมงานลานจอดรถต่างๆ เต็มหมด นี่ครับ ลานจอดรถใหม่ก็เต็ม ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ
ไปเลย
รถติดยาวเลยนะครับ ข้างในคงไม่มีที่จอดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะท่านผู้ชม เยอะมาก นะครับลานจอดรถ ตรงนี้ก็เต็มนะครับ รถทัวร์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะ เต็มทุกพื้นที่เลย วัดแตกอีกแล้วนะครับ พิธีเสกเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์พลนะครับ ลานจอดรถทางนี้ก็เต็มนะครับ ตรงนี้ก็เต็ม พญาเต่าครับ ไปดูทางนี้นะ นี่ลานจอดรถทางนี้ก็เต็มนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถที่อยู่ตรงหน้าลานพญานาค เต็มเช่นเดียวกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตรงลานจอดรถ ตรงนี้นะครับ คนเยอะมากครับท่านผู้ชม ลานจอดรถเต็มครับ ตรงนี้เป็นลานหินนะครับ อยู่ที่วัดดานพระอินทร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า เวลา 9:30โดยประมาณนะครับท่านผู้ชม จุดมาชมบารมีพญานาคนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ พญาเกล็ดแก้วนาคราชนะครับ พญาเกล็ดแก้วนาคราชครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชม ข้างในไม่ให้จอดรถนะครับ จะจอดอยู่แต่ด้านนอกเต็มหมดเลยตอนนี้ สายบุญมาเยอะใส่ชุดขาวมาเต็มเลย รถที่จอดด้านในก็จะเป็นรถที่ตามคณะพระอาจารย์คณะเกจิอาจารย์ที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับโอ้ข้างในคนเยอะมากแน่นเลยท่านผู้ชมนี่นะครับ รุ่นเหนือโลกนะครับ ร่วมงานอายุวัฒนมงคล 45 ปี มหาพุทธาภิเษกเหรียญพลิกดวงรุ่นแรกเหนือโลก พระครูวินัยธรอนุชา พระครูวินัยธรอนุชา พระอาจารย์พลอธิปัญโยนะครับ ดูพระอาจารย์ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ เยอะมากครับ หลวงปู่ศิลา ก็มานะครับ เรามาดู พระอาจารย์ที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ หลวงปู่ศิลา พระอาจารย์ต้อม พระครูสุริยันก็มานะครับ พระอาจารย์ลินก็มานะครับ นี่ท่านผู้ชมให้ดูเลยนะ นี่ครับ เหรียญพลิกดวงรุ่นแรกเหนือโลก พระครูวินัยธรอนุชา พระอาจารย์พล อธิปัญโยนะวัดดานพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาเยอะมากครับ นั่นครับช้างเอราวัณนะครับ
บัดนี้ ลาเป็นมงคลแล้ว กราบอาราธนา ท่านพระครูวินัยธร
ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว เดี๋ยวเราก็รีบไป นะครับ เดี๋ยวเรารีบไปดูนะครับ พิธีต่างๆน่าจะเริ่มแล้วนะครับ พิธี มหาพุทธาภิเษกจะอยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ตรง ช้างเอราวัณนะครับ
เราท่านทั้งหลายพนม
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ ตอนนี้เห็นไหมครับ แดดนะครับ แดดส่องนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ตอนผมขับรถออกมาจากบ้านฝนตกอยู่นะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะดูดวงอาทิตย์ ครับ ฝนไม่ตกนะครับ
ฝากให้พระอาจารย์
เรามาดูด้านใน
บัดนี้ตัดเป็นตอนหอนลงเป็นบันเว้าจันจันขันขันข้อบาดเสียว
พิธีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
เมื่อนี้เพิ่นก็ว่ามือตามยามมันนี้ก็ว่ายามแมน ยามดีมือสอบมือประกอบวันงาม ดิถีมงคลอลัมเลิศมือประเสริฐหงเฮืองงาม ให้เป็นโตกใบงาม ให้เป็นซ้ำใบใหญ่ ให้เป็นดวงดอกไม้
ทำอะไร
เป็นเทียนไต่ซองแสง
เป็นปั๊มเหรียญ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกทุกรูปผู้เป็นสงฆ์ผู้ดำรงธรรมะพระศาสดาเอาไว้
ด้านนี้นะครับท่านผู้ชม
ลำในวัดสุให้เป็นกรรมลำในธรรมสุให้เป็นบาปก้มกราบแล้ว ย่อมวนยืนถวาย
สวยงามมากครับท่านผู้ชม
ขั้นตะในมือนี้ตลอดเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตในวัดดานพระอินทร์แห่งนี้เป็นเขา จงมาอำนวยเข้า มงคล อลัมลือ